สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญสตางค์รู เนื้อทองแดง หนึ่งสตางค์ ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ด้านหน้าของสตางค์ รอบรูกลางเป็นรูปอุณาโลม หมายถึงพระโลมา ระหว่างพระขนกของพระพุทธเจ้า หมายความว่าประเทศไทยนับถือพระพุทธศาสนา และพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพุทธมามกะ มีอักษรคำว่าสยามรัฐ กับสตางค์ มีเลขบอกราคาอยู่ด้านล่าง ส่วนด้านหลังเป็นรูปจักรทักษิณาวัตร มีศักราชบอกปีที่ผลิต พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ตรงกลางวงขอบเรียบ เหรียญนี้ผลิตจากประเทศเบลเยียมวันนี้ก็พามาชมเหรียญสตางค์รู หนึ่งสตางค์เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ